สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายครับผมเสาร์วันเสาร์พี่น้องครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือจังไดบุ ไปครับได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ลมหนาวพี่น้อง มีลมเย็นๆครับ บรรยากาศก็คือฝนที่ตกอยู่ครับ แต่ก็มีลม ลมหนาวมา สงสัยสิครึ้มซื่อๆบ่จังไดบุ <laughs> บ่เข้าใจกันครับ ทางระยองนี่ก็เอาแน่เอานอนบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกอยู่ครับ ไปเฮาครับได้เวลากลับแล้วครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ เสาร์วันเสาร์ครับเลิกงานพอดี อากาศก็ดีดีครับ <laughs> มาครับร่วมเดินทางไปด้วยกันครับผม นั่น พอดีแล้วครับไปเฮา <laughs> แดดสดๆแล้วครับ ยาวยาวยาวแล้วครับ เป็นเมฆสีได้หลายครับพี่น้อง ลมเย็นๆ คือฝนจีตกครับโอ้ยเขียวแล้วเขียวแล้วเขียวแล้ว ท่านบ่นอท่านบ่นอโอ้ท่านจบเจือพี่น้อง <laughs> ใส่จวดใส่จวด มีหมอลำพร้อมครับ เช้านี้บ่มีแดดเลยพี่น้อง เมฆหลายครับ ปกติแปดโมงเลยก็ แดดมาแล้วพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้บ่มีแดดครับ เมฆหลายแฮง เป็นอากาศ เป็นมื้อที่ดีเด้อครับ อากาศมื้อวันนี้ อากาศวันเสาร์วันนี้ครับ โอ้ ดีมากๆเลยครับ อยากให้เป็นแบบนี้ซุมื้อซุมื้อพี่น้อง แต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้ครับ เออ บางมื้อมันก็โอ้ย บางมื้อก็ร้อนครับ วิถีชีวิตพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ การดิ้นรนการใช้ชีวิตครับ วิถีชีวิตมันบ่คือกันครับ วิถีชีวิตคนหาแรงหาเช้ากินครับ คนใช้แรงงานทำมาหากิน สู้ต่อไปครับ โอ้ ฝั่งนี้มืดครึ้มมาเลยพี่น้อง โอ้ย เบิ่งครับ มืดเลยครับ บ่รู้ว่ามันเป็นไอ้เมฆฝนหรือจั่งใด หรือว่าเข้าช่วงหน้าหนาว แต่ว่าสองสามมื้อก่อนมันก็ลมมีลมหนาวมานะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มันผิดสังเกตครับ เมฆหลายแรงครับ ออกกามา ปกติมันสิแดดแหละครับ ตอนนี้ก็แดด แดดบ่อุ่นๆพี่น้อง ถือว่าเป็น เป็นมื้อที่ดีมื้อหนึ่งครับ อากาศดีมื้อหนึ่ง นี่ครับ โอ้โฮ นี่เป็นบรรยากาศครับไปเบิ่งทางหน้านี่ มืดครึ้มเลยครับ เมฆหลาย เบิ่งผ่านจอเนี่ยสวยงามเลยครับ สวยแรงงามแรงครับ นี่ครับเช้านี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับได้เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เลิกงานพอดีครับ อากาศก็ดีพร้อม วิวสวยๆครับ แดดกำลังอุ่นๆเด้อพี่น้อง โอ้ บ่ร้อนครับ แดดอุ่นพอดี เออ เนี่ย เออ พี่น้องอย่าตาลายเด้อครับเด้อ เริ่มมีหนาวแล้วครับ เริ่มมีลมจักหน่อยแล้วครับ แต่ว่าแถวอีสานเรานี่ก็ โอ้หนาวแรงอะพี่น้องทางบ้านผมก็ลมบ่ต้องห่วงเลยครับอยู่มุกดาหาร อย่างหนาวเลยครับเมื่อก่อนก็โทรมาทางบ้านแล้วครับโทรไปถามข่าวถามคราวแล้วโอ้ลมแรงว่าซั้นทางพี้ก็ลมแหน่จักหน่อยอยู่ครับอยู่ทางระยองเราทางสะพานสี่พี้แต่ก็พอพอไปพอมาครับลมบ่แรงกำลังดีครับลมเย็นๆจั่งใดก็ฝากพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ฝากพ่อๆแม่ๆอ้ายๆเอื้อยๆน้องๆฝากกดไลก์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อฝากกด Subscribe นะครับฝากกดติดตามด้วยครับผู้ใดที่กำลังสิเข้ามาเบิ่งผู้ใดที่เข้าเบิ่งแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแรงครับผมนอนหลับรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับผมนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินล้านครับผมให้ได้แหวนมื้อนี้โชคครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมเอาภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับผมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ